ครับตอนนี้ก็ ถึงอบต.นาโพกลางแล้วกำลังรับประทานอาหาร ฝนตกครับนะฮะ จักรยานมาถึงแล้วครับทีมงานจักรยานพาม่วนนะ วันนี้จะมีทริปปั่นไปบ้านปากลาครับผม หมู่บ้านสุดท้ายนะครับ ของอำเภอโขงเจียมครับสุดท้ายเลยครับ นะฮะเดี๋ยว พอฝนหยุด นะครับนี่ครับในเลี้ยงต้อนรับนะฮะตอนนี้มาส่ง นะฮะ ตอนนี้ถึงทางลงนะฮะน้ำตกนะครับ ดูครับ นี่ฮะ ทางลงน้ำตกนะฮะ จับราว ไงเฮีย ดูครับดูความชันนะครับ นี่ฮะ ครับ นี่ครับเป็น service นะครับวันนี้เพื่อนนุ้ยเป็น service ฮะ น้ำเยอะมากครับ มีนักท่องเที่ยวนะครับมีนักท่องเที่ยวมา นี่สะใจครับ นี่ครับ โอ้ ตาด้วย โอ้ นี่ครับ ดูครับออกมาสองรูเลยนี่ ครับตอนนี้อยู่ น้ำตกถ้ำ อะไรกล้องนะครับ โอ้เยอะมากครับ บ้านทุ่งนาเมืองครับ แล้วต่อไปข้างล่างจะเป็นน้ำตกทุ่งนาเมืองนะครับ ระวังเลื่อนนะครับ โอ้โหน้ำเยอะมากครับฝนเพิ่งตกครับ สวัสดีครับ
พี่ลองเข็นเลยครับถ้าเข็นได้เข็นเลยครับ
วันนี้ ถึงโรงเรียนปากลานะครับนะครับอยู่กับพี่แปงนะฮะ นะฮะไปฮะ
สบายสบายขนม ก็ตามรอยสมเด็จพระเทพ
นี่ฮะ
ท่านเสด็จมา
ดูนะฮะนี่ครับอาคารนี่ครับ
เพราะว่าแกว่าคนก็รู้แกก็ไม่รู้ผมนะแกไม่รู้ว่าจะ ผมก็ไม่ได้บอก ให้นุ้ยกลับไปก่อนไหมอ่ะ
แต่คือเก้ากว่าสิหอด
ขอบคุณ ที่ ติดตามรับชม ทีมงาน จักรยานพาม่วนนะครับทริปหน้า เราจะพาไปที่ใดนั้น โปรดติดตามนะครับ ขอบคุณจากใจคนทำคลิปครับ เฮียไปได้ทุกคนไปได้ สวัสดีครับ